สวัสดีครับ เจอกันช่องไออาร์ตลั่นทุ่งกับผมเมื่อนี้ บรรยากาศร้อนๆร้อนอีหลีครับผม แวะมากินข้าวเที่ยงอย่าว่าข้าวเที่ยงข้าวบ่ายครับผมบ่ายโมงบ่ายสองแล้ว ก็มีไอ้ทักอินดี้
สวัสดีครับผม
ไอ้ทัก อินดี้เพิ่นจะไปไสนี่
ไปตึกแหครับเดี๋ยวสิไปหาน้องยะน้องยะเลี้ยงควายถ่าอยู่หน้าครับผม
บ่ ไปเล่นน้ำคลายร้อนเนาะ
แมนเดี๋ยวนะกินแรงพร้อม
ได้การครับผม
ให้น้ำกินไป
ไปก็
50 บาท
เดี๋ยวคันว่างเดี๋ยวจะออกไปนำก้นก็ ไปหามัน
ครับผม
มาต้มกินแลง
รอเบิ่งในช่องถ้ากินดีเด้อครับผมว่าได้บ่ได้
ถ่ายคลิปกัน
ไป
เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกินหยังกินข้าวกันเฮ็ดเพิ่งเลิกงานมานอนห้องก็ตื่นก็เลย
โอเคครับผมไป
ไปครับ
ไปแล้ว
เดี๋ยวน้ำกลนไป
บรรยากาศ
เดี๋ยวไป เข้าร้านยายสาเลยครับ พ่อค้าแม่ค้าอยู่ทางใดน้อนี่ บรรยากาศก็ เงียบเหงาครับผมช่วงนี้ <laughs> ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย <laughs>
ม่วนหลายสิตายสิเป็นลมเหรอ
โอ้ยหม่อง ขายร้อนบ่นี่
ขายดีก็ไปตะมวนแต่กระโดดเนาะ
ขายดีเงียบกริบ
สิพากันไปกัน
ไปตึกแหตอนสิมากินก๋วยเตี๋ยว มีบักม่วงหน่อยกินส้มพร้อม
มาตำอันเส้นมันแมงกินนู่น
หมาพันธุ์
โอ้ท่านครับ
นี่ละหมาพันธุ์
ถ้าออกล่าได้แน่นอน
โอ้ย กัดขาคนที่นี่
มันบ่อยู่ซื้ออะไรก็เลยบอกคุณเอาไป
นั่นนั่น
เห็นกล้วยเฮาอะไรอะท่านบ่เคยเห็น
เอา
มันหยอก
มันหยอกหรือมันมากัดคน
มันกัดมันงับซื่อๆงับอ่อนๆ
<laughs> มันงับ
โอ้โอ้โอ้หามึง
ห่วนคักสองมือละ
มึงดูมันขวด มันเล่นน้ำแข็ง
แตกเบิดละติ
มึงดูขวดมันจะห้อยตีนมัน
ชอบชอบชอบ
เอายัง
ของอาเอาก๋วยเตี๋ยวเอาอัน มาม่า สองห่อพิเศษพิเศษสองห่อ เนื้อย่างก็ยังขายปกติ เนื้อย่าง159 บาทครับผม มาเอาเองแม่นบ่ยาย159 บาท คันมานั่งกินอยู่ร้านเด้
กินหน่อยมันบ่เฮ้ย
เออ มื้อนี้ได้กินฝีมือยายสาเฮ็ดให้เองเลยแต่เก่ามีแต่เตี่ยครับผมเตี่ยเตา
พักผ่อน เอาไปพักบูบแล้วมึง
<laughs> ให้เพิ่นพักแหน่
อากาศร้อนๆแน่ อากาศร้อนแล้วมันก็ไปก่อนหมู่
<coughs>
ผู้เมื่อนี่ มากับพัฒนาเด้อ
จั่งใดแพงขึ้นหรือ
มันดึงไปเลยก็มันหยาบ
น้อย บ่นึกว่ามันราคาแพงขึ้น
เพราะว่าก่อนมันก็รู้สึกว่ามันลดปริมาณลง
ลดอยู่สังเกตอยู่ ค่าแรงก็เพิ่มขึ้นสินค้าก็เริ่มลดลงครับผม
โรงงานก็ยุบแล้ว
ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว
ตลาดยายซ่าก็ได้จ้างลูกน้องไปตะดู
ตรง
เออมันมีลูกน้องนี่เลย
นี่ล่ะ
มันบ่ไหวไหม
คือมันก็บ่พอจะได้ขายเนาะ เงียบสงบ ประเทศไทยช่วงนี้เป็นช่วงที่เงียบสงบทั้งร้านค้าทั้งตลาด <laughs> ทั้งประเทศเงียบสงบครับผม
คันบ่มีหนี้มีสินก็พออยู่อาเอ้ย
อันญ้อนทุกคนต้องมีหนี้มีสินธรรมดาครับจั่งชีวิตจั่งสิมีสีสันยาย
โอ้ย
ตื่นเต้น
จักสีบ่สีก็ขึ้นนอนก็บ่หลับบ่ หูเมื่อจะตีหนึ่งตีสองจักจะไปไส
<laughs> ทั้งงวดรถงวดลา หลายงวด
แต่งวดรถงวดล่างวดลูกงวดหลาน
<laughs> ธรรมดาล่ะชีวิต สู้ๆไปครับช่วงนี้ ค่อยพยุงเจ้าของไป เราต้องพึ่งพาเจ้าของพึ่งพาผู้อื่นไปแล้วช่วงนี้
ขนาดว่าบ่ได้ อยู่ดีกินหรูได้นี่
ยังขนาดนี้บ่ยาย
ยังจำนี้ ก็จะสิไปให้โซโก้หรูตายแต่ที่แรก
ทุกคนก็สู้ๆกันเด้อครับผมช่วงนี้ ก็ ช่วยพยุงกันไปครับผม ถือว่าเศรษฐกิจก็ ถือว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ เศรษฐกิจอั่นเติบโตช้า <laughs> แม่นอยู่บ่ยาย
จากการขายวะ
แม่นเติบโตช้าอย่าว่าเศรษฐกิจบ่ดีครับเติบโตช้า นี่ เขาเอิ้นว่า อาหารบ่ายเนาะ มาบ่ายสองบ่ายสามแล้ว
ว่าเมื่อวานนี่4 โมงแลงจะได้กินข้าวเที่ยงกว่ามันก็จะตัด บักแฮมบักเป็ดบัตรน้ำยามัน
ลาบเป็ด
เอ้ยเป็ดเพื่อจะได้กินบะ
บ่ว่าแหล้วครัวอยู่หั้นแหล้ว
โอ้ยหามเอ้ยสนุก
มาเด้อผู้ใดแวะมาทางสามชัยก็มาลอง ชิมก๋วยเตี๋ยวยายสาเบิ่งครับผม มักแบบใด
สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยว
สั่งได้ มีทั้งทะเลทั้งภูเขาอยู่บ่ยาย <laughs> มีแบบทะเลก็มีเนาะ
มีเนื้อวัวเนื้อวัวต้มอยู่หลังบ้านไปเบิ่งดู
เป็นอันเนื้อเปื่อยแม่นบ่
เดี๋ยวนี้เขาต้มอยู่ กติกาของมันคือชั่วโมงครึ่ง
ใส่ต้มทางใดพี่บ่
นี่ละ เดี๋ยวกำลังตุนอยู่ว่าไงกำลังตุนอยู่
แสดงว่าตุนอันไว้จะขายมื้ออื่นจั่งซี้บ่หรือมื้อนี้ก็ได้
มื้อนี้ก็ได้เพราะว่าเขาต้มชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงเห็นไหม
อืม
กำลังตุนเนื้ออยู่ นี่คือเนื้องัวดิ เนื้องัวมันจะมาราคาแพง
ซื้อซุมอันนี้เขาเจ้าขายราคาต่ำลงบ่ซุมเนื้อซุม
ก็ราคาที่ส่งก็คือ200แต่ว่าถ้าเขาขายหน้าเคียงคือ250สำหรับแม่ค้าเขาขาย200ใช่ไหม
อ๋อครับ
แล้วเขาก็มาตุนให้มันเปื่อยสำหรับคนบ่มีแขว
แม่นครับ จั่งซี้ล่ะต้มเปื่อยๆแล้วจั่งแซ่บ
ต้มชั่วโมงครึ่งก็ได้ละ อย่าที่บ้านหัก โอ้ยเจ้าใส่ส่วนขึ้นเลยเดี๋ยว
จบ ขอ เครื่องปรุงมาม่าพร้อม มาครับผมพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
อ้าวเอาไปทั้งถาด
โอ้นี่พิเศษครับผม
เอาสิลูกฮะ
เสียบ
มาครับผม
ไม่ได้ความค่ะ ปั๊บตัวก็ได้ปั๊บตัวก็ทันซอกอีกง่ายกันหูถามมา
ซอกอีกเด้อติ เที่ยวร้อนเที่ยวหนาวเที่ยวฝนอยู่นี่ล่ะ
แม่ดู ได้เลยเนี่ย ได้อาบน้ำต้มอยู่เลย
นี่นะครับผม
เพราะว่าปั๊บตัวก็ได้
จัดเลยจัดเลย ขาดบ่ได้เครื่องปรุงกินมาม่าต้องใส่เครื่องปรุงครับ อื้อหือ พัดลมปลิว โอ้ปลิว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  ชับชับชับ ต่อครับต่อ ชิมชิม ว้ายสุดยอดความแซ่บ ผักใส่ผักใส่ บางคนก็เป็นหยังถามว่าเป็นหยังคือบ่ชวนหมู่มา หมู่บางคนเขากินข้าวเที่ยงแล้วนะครับผมมากินประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้ว เขาทำงาน เบิดครับช่วง ออกมาก็เลยได้พักผ่อน จักหน่อย สู้ๆเด้อ ผู้ใดเฮ็ดงานโรงงานช่วงนี้ก็ บ่มีโอก็สู้สู้ต่อไป ประคองชีวิตเจ้าของไปเด้อครับ ทั้งโรงงานปิดแหน่ ทั้งโรงงานบ่มีโอก็เข้าใจ คนโรงงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับ หลายโรงงานก็ปิด หลายโรงงานก็ ลดพนักงานแล้วก็ OT บ่มี เพื่อนเพื่อนหลายหลายคนก็ บ่นอยากลงมาบ้านแล้ว ผมก็เรื่อยเรื่อยอยู่บ้าน ค่าแรงไม่สูงแต่อยู่ได้เรื่อยๆ บางคนก็ว่า บ้านบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อ ก็แม่นครับผม ข้าวบ่ได้ซื้อแต่ก็ซื้อกลับครับผม ส่ำได้ซื้อกินคือกันล่ะครับผม คันเราหาบ่ได้ มา เต็มถ้วยแล้วครับผมตอนนี้ กินกันเลย จี๊ดจ๊าด ถึงใจ ต้องกินแบบพิเศษจั่งซี้ครับ คันบ่พิเศษบ่อิ่ม มาม่าสองไปเลย อร่อยมาก กินก๋วยเตี๋ยว กินมาม่านี่ ต้องผักเน้นเน้น ผม เป็นคนมักกินผักอยู่แล้วครับ กับก๋วยเตี๋ยวก็ต้อง ใส่ผักเยอะเยอะ บางคนกินมาม่า มาสั่งอยู่ ห่อหนึ่งบ่อิ่มนะ เราต้องสั่งสองคืออย่างผมนี่ อิ่ม จุใจเลยครับผมบอกเลย จักลมร้อนจักลมหยังร้อนคักอีหลี จัดก๋วยเตี๋ยวสองลูกคำเดียวเลยครับ อื้อหือ นี่ครับผม อาหารของบ้านเรา กินง่ายๆร้านค้าอร่อยหลายอยู่ในบ้านในหมู่บ้าน เราจะคิดเงินกันเลยว่าพิเศษขนาดนี้ได้หลายขนาดนี้จะราคาเท่าไหร่ครับผม ผมอิ่มแล้วคิดตังค์เลย ลูกค้ากำลังเข้าเรื่อยๆเนาะช่วงนี้ มีเนื้อย่างเด็กน้อยเลิกโรงเรียนก็มาซื้อกินได้ ชุดละ159 บาท แซ่บๆครับผม พิเศษมาม่าสองห่อ เบิ่งเมนูเพิ่นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อธรรมดา30ธรรมดาเนื้อ40ครับผม นี่แหละผม ไป40 บาทครับผมได้เยอะมากเลย เดี๋ยวคลิปนี้จะขอจบคลิปคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวเจอคลิปกันใหม่คลิปหน้าจะมากิน อาหารร้านยายทรายครับผมอันนี้ก็ยายซ่าครับผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ